รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
มาถึงบาทอลทั้งทีนะคะ เราอยู่ยาวๆกันไปเลยค่ะ Awaycation ไม่ยอมกลับบ้านง่ายๆแน่นอนเนาะเราต้องพาแฟนๆ รายการของเรามาสำรวจที่พักที่น่าพักในมาลดีฟนะคะ อีกหนึ่ง property ค่ะที่พูดเลยว่าอันนี้เนี่ยหลายคนอาจจะยังไม่รู้จัก Amilla Maldives Resort and Residence นะคะ เป็นรีสอร์ทในเกาะที่ใหญ่ที่สุดในมาลดีฟก็ว่าได้ จุดเด่นอยู่ตรงที่ไม่ใช่ใหญ่อย่างเดียวนะคะ ข้างในนี้แบบต้นไม้เขียวไปหมดเลยค่ะ พื้นที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ของเกาะคือพื้นที่สีเขียวเรียกว่าเป็นแบบ Green Island มากๆ สูดอากาศแล้วสบายใจมากเกาะนี้
ทิพยประกันภัย สายการบินแอร์เอเชีย โอเอซิสปาไทยแลนด์
เมื่อวานเรามาถึงค่ำๆใช่ไหมคะวันนี้ ค่อยๆทำความรู้จักไปกับ Amilla Maldives Resort and Residence นะคะ เมื่อวานเราเห็นพื้นที่เขียวๆของเขาแล้วใช่ไหมคะ แต่ว่าพอออกมานอกฝั่งลากูนปุ๊บก็จะเห็นเลยว่าเกาะนี้ใหญ่มาก เพราะฉะนั้นทุกบ้านเขาจะมีจักรยานให้แบบนี้นะคะ ปั่นไปทั่วเกาะเลยค่ะ ซึ่งดีมากๆเนื่องจากเห็นไหมคะ น้ำใสมีลากูนอะไรอย่างนี้ เอามาพูดถึงคอนเซปต์ของที่นี่กันหน่อยดีกว่า คือ สามสี่ วันที่เราอยู่ที่นี่เนี่ยนะคะ เราจะอินเลยว่าเขาเนี่ยใส่ใจในเรื่องของความเป็น wellness hotel ในความ wellness เนี่ยก็จะมีความ modern เป็น contemporary เราก็จะเห็นความขาว คือเรียบง่าย คือเรียบง่ายหมดเลย แทรกตัวอยู่ในความเขียวเนี่ยนะคะ ทั้งหมด ข้างในเนี่ยเขามีหลายร้านอาหาร แต่จะมีกี่ร้านบ้าง เดี๋ยวไปดูกันข้างในค่ะ นู่นเลยนะ อยู่ในเกาะ ทุกอย่างอยู่ในเกาะหมดเลย มีอีกหลายอย่างเลยค่ะ เพราะฉะนั้นตามเรามา จุดเด่นของที่นี่อีกอย่างนะคะ คือหาดเยอะ คือเกาะบางเกาะที่มาลดีฟอะเกาะเขาสวยจริงๆ น้ำเขาสวยจริงๆ แต่ว่าหาดน้อย แต่ที่เนี้ยชายหาดยาวตรงนี้ แล้วอีกฝั่งนู้นก็มีอีกชายหาดหนึ่ง คือเรียกว่า คือเป็นเกาะที่มีทุกอย่างจริงๆค่ะที่นี่ ตอนเย็นๆถ้าใครจะแบบนั่งชิลดูพระอาทิตย์ตกนี่มุมนี้นี่แบบสบายเลยนะคะ เขาจะมีหลายมุมมากที่แบบสามารถนั่งชิลได้ แต่ว่าตรงนู้นเลยค่ะไฮไลท์ มุมที่เป็นเหมือนแบบเอกลักษณ์ของที่นี่อีกอย่างหนึ่งนะ ในทัศนะเราก็คือเก้าอี้สำหรับอาบแดด เป็นซุ้มที่ตีระแนงออกแบบแบบสวยงามมากอันนี้ มาพูดถึงเรื่องปากท้องของคนที่มาพักผ่อนที่อามิล่ามาลดีฟกันค่ะ ที่นี่เนี่ยถ้าคนมาอยู่เป็นอาทิตย์นี่คือสบายโลดเลยค่ะ เพราะว่าเขามีอาหารให้เลือกเยอะมาก มี เจ็ด outlet สำหรับอาหารต่างๆนะคะ เอาเริ่มจากอันนี้ก่อนห้องอาหารเป็น อี บี ซี ไล่จาก อี บี ซี มาตรงนี้ก็จะเป็นเอ่อพิซซ่าค่ะ เป็นเหมือนแบบบูธสำหรับคนที่จะมากินพิซซ่งพิซซ่าไปบูธนั้นเลย แล้วก็มีห้องอาหารอิตาเลียนนะคะโบโลโล มี Asian มี Fresh มีบาร์บาร์จริงๆเขามี Sunset Bar แล้วก็มีบาร์บาร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็บาร์อทอนี่คือบาร์อทอนะแต่เขาเรียกบาร์บาร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ อ๋อมีอาหารญี่ปุ่นด้วยค่ะ คอย ซึ่งอยู่ที่เดียวกับ Sunset Bar อยู่ฝั่งนู้นเลย อาหารไทยก็มีนะคะ เมื่อวานลองมาแล้วผัดไทย เลิศเลยค่ะ เพราะที่นี่มีเชฟไทยด้วยค่ะแล้วก็บ่ายๆเขาจะมีไอติมอ่ะตอนกลางวันก็คือเที่ยงเป็นต้นไปใครแบบชอบกินไอติมแบบ homemade อะไรเงี้ยก็ เขาจะมีบริการฟรีหมดเลย แต่เรื่องอาหารนี่คือเลิศมากเมื่อเช้านี้นะคะ breakfast นี่คือแบบเลอค่ามหาศาลมาก มีเมนูของวีแกน มีเมนูของพวก low carb มีเมนูของพวกต่างๆนานา คือเรียกว่าไม่ว่าคุณจะอยู่ในหมวดหมู่ของคนประเภทไหนมาที่เนี่ย คุณสามารถกินอาหารได้หมด เขาจะมีเซตไว้ให้เลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เลิศมากๆ ถือว่า detail very detail เป็น wellness hotel อะเนาะ เพราะฉะนั้นก็ต้องใส่ใจกับเรื่องพวกนี้ค่ะ แต่ว่าข้างหลังเราค่ะ เป็นสระว่ายน้ำซึ่งแบบ ใหญ่มาก เอาจริงๆ ตั้งแต่มามาลดีฟอันนี้น่าจะใหญ่สุดนะสระกว้างไปยันนู่นน่ะเลื้อยยาวไปเลยค่ะ น่าเล่นมาก เพราะว่าถัดจากสระปุ๊บเป็นมหาสมุทรอินเดียแล้วค่ะ สวยงาม เมื่อกี้ตกไปอันนึงนะคะ อันนี้คือชิลคาเฟ่เมื่อกี้ลืมบอก จะสังเกตว่าทุก outlet ของเขาเนี่ยเขาไม่ได้ตกแต่งแบบประดิษฐ์ประดอยสวยงามเลย อย่างเช่นโต๊ะอาหารอะไรอย่างเงี้ยก็อยู่ท่ามกลางสวน แล้วก็ อยู่บนทรายเลย เพราะว่าคนมามาลดีฟเนาะก็อยากให้แบบเท้าเหยียบทรายนั่งกินข้าวอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นอะไรที่แบบ ฟินอะเพราะฉะนั้นทุก outlet ก็จะเป็นแบบนี้เลยค่ะ เมื่อกี้เราบอกไปใช่ไหมคะว่าเขามี เจ็ด outlet ทั้งหมดนี่ อี บี ซี เป็นหนึ่งในนั้นค่ะ Emperor Beach Club ข้างหน้านี่คือน่านั่งมาก ชิลมาก เดี๋ยววันนี้มากินมื้อกลางวันที่นี่ดีกว่า เพราะฝั่งนี้นี่ก็คือมีแบบนั่งบนหาดเลย แต่เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในมีของขายด้วยไปดูก่อน ตรงนี้ก็จะเหมือนแบบมุม สบายๆนะคะ เช่น ใครจะอ่านหนังสือก็ยืมไปอ่านได้บนหาดหรือจะเล่นพูลหรือจะเป็นเหมือนแบบกึ่ง business center ด้วย เพราะว่าเขาจะมีคอมมีอะไรให้แบบเผื่อใครจะพิมพ์ตั๋วเต๋ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ มาทะเลนี่ที่นี่มีกิจกรรมทางน้ำเยอะเลยค่ะ นี่เห็นไหมเขากำลังหิ้วคายักไปเพราะว่ามีแขกจะคายัก มีเล่นเรือใบ มี fun tube มีเจ็ตสกีไปดูโลมา paddle board ทุกอย่างเลยค่ะ หรือว่าใครจะเล่น Sea Bob โน่นทางนู้น flyboard มีทุกอย่างของกิจกรรมทางน้ำรวมถึงการดำน้ำไม่ว่าจะเป็น snorkeling หรือว่า scuba ค่ะ ก็แต่ถ้าเป็นแบบอยากเรียนลึกๆเลยก็ไปติดต่อที่ Dive Center ก็ได้ ตรงนี้เขาจะมี Dive Center ก็เหมือนกับเราวันนี้เนาะ เราก็มีโปรแกรมออกไปดู manta แต่ก็ไม่รู้ manta จะมาหรือเปล่าไงเขาก็มีโปรแกรมออกช่วงบ่ายๆ เขาก็รอ manta กันอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถ้ามีปุ๊บก็ออกช่วงบ่ายๆเลย แล้วก็มีอีกหลายอย่างที่มีพิเศษเฉพาะที่นี่เท่านั้นต้องรอติดตามค่ะ ใครจะคิดล่ะคะว่าใจกลางเกาะที่มาลดีฟเนี่ยเอ่ออย่างที่อามิล่าเนี่ยเขามีที่ให้ช้อปปิ้ง ไม่ใช่แค่ช้อปปิ้งของที่ระลึกเท่านั้นนะ แต่ว่าห้องนี้นี่เป็นที่ช้อปปิ้งพวกเครื่องประดับสุดหรูอลังการค่ะ เครื่องเพชรพลอยทั้งหลายนี่มีหลายตู้เลย เผื่อใครอยากจะแบบกรีกรายก็เชิญได้นะคะ มีอีกหนึ่งอย่างค่ะที่เป็นเหมือน Secret ของที่นี่เนาะก็คือ Amilla Glamping ค่ะ ที่อามิล่าเนี่ยนะคะเขาก็จะมี glamping อยู่ข้างหลัง เดี๋ยวเราเข้าไปดูกัน คือเราต้องมาตรงสปาก่อนค่ะ แล้วก็เดินเข้ามาเหมือนแบบใน jungle อะไรอย่างเงี้ยเนาะเหมือนแบบว่าลึกลับนิดนึงต้นไม้หนาแน่นมาก ส่วนข้างนอกก็จะเป็น outdoor shower นะคะเขาก็จะมี amenity อะไรให้เหมือนพักในห้องนี่แหละ คือใครอยากมีประสบการณ์ที่แบบว่าเหมือนติดเกาะเหมือนกันนะ เดี๋ยวลองเข้าไปดู ไอ้นี่เปิดแล้วต้องรีบปิดนะคะ เพราะว่าถ้าไม่รีบปิดอ่ะมันจะหุบลง เพราะฉะนั้นเราก็รีบเข้าฟุบ ข้างในก็จะใสเลยค่ะ นอนดูดาวได้สบายๆ เพราะว่าอย่าลืมว่าที่เนี้ยกลางคืนเนี่ยมันมืดเนาะเกาะมันก็จะเห็นดาว คือนอนในเนี้ยแล้วก็ดูดาวได้เลย เขาก็จะมีbathrobe ให้นะคะ อ่ะเข้ามาดูเข้ามาดู ฮ่า นอนบนนี้นะคะ เป็นเตียงแบบว่าสบายๆ แล้วก็เอนหลังนอนดูดาว แต่ถ้าใครอยากจะดูแบบว่า โอ้โห ส่องแบบชัดเจนข้างนอกเขามีกล้องเห็นไหมคะ กล้องที่แบบส่องดูดาวโดยเฉพาะเลยอะไรอย่างเงี้ย แต่ข้างในก็ยังมีเครื่องปรับอากาศ คือไม่ได้นอนแบบอบๆนะคะอันข้างในนี้แอร์เย็นฉ่ำมาก ทุกอย่างมีพร้อมหมดค่ะ ความสะดวกสบายรวมถึงเห็นไหมดูปุ่มเปิ่มเหมือนนอนอยู่ในห้องเลยเพียงแค่อันนี้เป็นแบบ glamping ซึ่ง mood มันก็จะแบบว่าตื่นมาใช่ไหมคะ นี่เขามีชิงช้าแบบมาลดีฟอยู่ให้แบบ โรแมนติกสองคนเหวี่ยงไปเหวี่ยงมาอะไรอย่างเงี้ยนะอาบแดด นอนเปล hammock ก็มี คือหรือจะดินเนอร์บาร์บีคิวเขาก็จะ set up ให้ในแพ็กเกจนะคะ ก็จะมีนวดด้วยมีบาร์บีคิวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นวดก็นวดตรงนี้เลย แต่ถ้าสมมุติว่าอยากจะเข้าห้องน้ำหรืออะไรมากกว่านั้น เดินก่อนเข้ามาเห็นไหมคะ มันจะมีโซนที่เป็น private สำหรับคนที่พัก glamping เนี่ยนะคะ ก็จะมีเป็น pool ให้มีห้องอาบน้ำเผื่อบางคนไม่ชอบแบบ outdoor shower อะไรเงี้ยไม่สะดวกใช่ไหมคะมีห้องอาบน้ำมีห้องน้ำให้เข้าตรงนั้น เพราะฉะนั้นอันนี้เลิศมากๆค่ะ ใครอยากมีประสบการณ์สุดพิเศษที่มาลดีฟแบบนี้นะคะ ต้องมาที่อมิล่าค่ะ เดี๋ยวมาดูห้องกันนะคะ อันนี้เป็นห้องที่เราอยู่พักห้องนี้จริงๆ ก็คือเป็น Reef Villa ค่ะ ฝั่งนู้นเนี่ยจะเป็น Lagoon Villa ส่วนฝั่งนี้เป็น Reef Villa นะคะ รอบๆนี้เขาบอกว่าปะการังแน่นเหมือนกันฝั่งนู้นอาจจะตื้นหน่อยเพราะเป็นลากูนที่วางร่มของเขาอย่างเงี้ยเขาก็จะเป็นไม้แกะสลักจริงๆ คนมาลดีฟแบบเขาเก่งพวกงานอย่างนี้อยู่แล้ว นี่ก็อย่างนี้ รวมถึงอันนี้ อ่า ไม่ต้องมากวนนะ ฉันจะนอน เปิดอันนี้ไว้ do not disturb แต่ถ้าแบบว่า อ่ะ มาทำความสะอาดได้จ้ะก็ป้ายเป็นอย่างนี้ รวมถึงแต่ละวิลล่านะคะ ก็จะมีจักรยานให้สองคันเนาะ สูงก็เล็กคันหนึ่ง พูดเลยว่าเป็นวิลล่าที่ใหญ่มากค่ะ space แบบพื้นที่นี่กว้างขวางมาก ก่อนอื่นเลยนะคะ ถ้าอยากรู้ว่าเราอยู่ตรงไหนของรีสอร์ทนี่ ให้มาดูตรงนี้ เขาก็จะเขียนไว้เลย นี่วิลล่าของคุณหนึ่งหนึ่งแปดอยู่ตรงนี้ อ่ะ อันนี้เป็นฝั่ง Reef ตรงนี้เป็นฝั่งลากูนเนาะก็จะ มีวิลล่าทั้งสองฝั่งเลย น้ำดื่ม complimentary อยู่แล้วบอกเขาได้นะคะ จะเอา still หรือ sparkling อะไรอย่างเงี้ย เพราะบางคนชอบแบบ sparkling ก็บอกเขาได้ เขามีถังใส่น้ำแข็งให้ค่ะ กรณีคนจะทำเครื่องดื่มเย็น ม็อกเทลหรือว่าอะไรก็ตามมีเครื่องแบบ shake ให้ด้วยเห็นไหมช้อนชงที่คีบน้ำแข็งมาเป็นเซตให้เลยอะไรอย่างเงี้ยเป็นช็อตเฉิดแบบว่า หรูหราหมาเห่ามาก ส่วนอันนี้ไม่ใช่ชาธรรมดาค่ะ กองทัพชาเลยขนมาแล้วแบรนด์ดีด้วยบาดิลมาเนาะแล้วก็มีที่นี่พิเศษกว่านั้นมีช็อกโกแลตให้ด้วย แต่ละมุมเขาก็จะมีแบบ คำแบบคำคมกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กอะไรต่างๆนานาอะไรอย่างเงี้ยนะมี coffee machine ให้ด้วยนะคะเขามาที่เนี่ยเขาอยากให้ทุกคนพักผ่อน relax ดังนั้นโต๊ะทำงานจะเล็กนิดนึงค่ะ สังเกตว่าบางที่โต๊ะทำงานใหญ่มาก แม้กระทั่งแบบมามาลดีฟแล้วโต๊ะทำงานยังใหญ่ อันนี้ไม่เขาอยากให้พักผ่อน แต่กรณีที่มาเป็นครอบครัวเป็น Family ตรงนี้จะถูกทำเป็นเตียงเสริมได้ เขาก็จะปูเตียงตรงนี้ให้ลูกน้อยหอยสังนอนแบบเป็นอีกเตียงหนึ่งได้พ่อแม่นอนฝั่งโน้นอะไรอย่างเงี้ยรวมถึงเวลาแขกเข้าค่ะ ก็จะมีเครื่องดื่มให้เป็น welcome แล้วก็มีผลไม้มีขนมอะไรอย่างนี้เป็น welcome set เครื่องเสียง ทีวงทีวีที่นี่คือเต็มมากนะคะ อันนี้มีเสริมนี่ตรงนี้ นั่งชิลดูทีวีแล้วก็ เนี่ยอ่ะชิลไปกินขนมสบาย โซนนี้นะคะก็จะเป็นโซนห้องนอน คืออย่างที่บอก space กว้างมาก ปลายเตียงก็จะเป็นเหมือนแบบที่นั่งชิลเผื่อแบบตื่นมาอยากจะนั่งดูทะเล ดูมหาสมุทรอินเดียอะไรอย่างงี้ก็ สามารถนั่งชิลตรงนี้ได้ปลายเตียง นอกจากไอ้เรื่องปรับไฟเนี่ยเราเห็นทุกที่เนี่ยเดี๋ยวนี้ก็จะเป็นไฟแบบอย่างนี้อยู่แล้วใช่ไหมคะ อันนี้ tap ลงไปได้นะ เดี๋ยวกลัวมันตีหน้า แต่คนจะชาร์จโทรศัพท์ สามารถเอาโทรศัพท์มาแล้วก็วางตรงนี้เป็นการชาร์จโทรศัพท์โดยไม่ต้องใช้สายอะไรเลยค่ะ มุมเนี้ยเอาจริงๆก็เหมือนเป็นมุมรับแขกย่อมๆเนาะ เหมือนเป็น living room ย่อมๆ เพราะว่าตรงนี้ก็ยังมีทีวีอีกเครื่องหนึ่งคือมีทีวีสองฝั่งเลย ฝั่งนู้นแล้วก็ฝั่งนี้ด้วย ฝั่งนี้ก็จะนั่งเล่นจะอ้อยซ้อยได้ทุกมุมเลย ในความทันสมัยของโรงแรมนี้เนี่ยเขาก็ยังสนับสนุนเรื่องการรักสิ่งแวดล้อมเนาะอ่า reduce reuse recycle อะไรอย่างเงี้ย ก็เป็น green hotel ที่ทันสมัยโรงแรมหนึ่งเลยค่ะ มุมนี้โต๊ะเครื่องแป้งยาวๆกันไปเลย กระจกใหญ่ๆ ยาวๆกันไปเลยนะคะ เรามีที่ทางของแคคจิโอนี่ของเราตอนแรกเข้ามาไอ้สองแท่นนี้เอาไว้ทำอะไรอะไรเงี้ย เอาไว้วางกระเป๋า นี่เห็นไหมเราก็ใช้วางแคคจิโอนี่รุ่นนี้ของเรา มันกว้างมาก เวลาจะที่ว่า safety box นะคะ โยคะ mat ก็มี นี่เผื่อใครตื่นมาจะเล่นโยคะตอนเช้าตรงข้างหน้าก็สามารถเนาะ เตารีดมีให้bathrobe มีให้ เป็นที่ระลึกจาก อามิล่านะคะ สามารถเอากลับบ้านได้ อันนี้เขาบอก <laughs> เพราะความเป็น contemporary เนี่ย เน้นเปิดโล่ง see through หมดเลย ห้องเตียงนอนอยู่ตรงนั้น ซิงค์น้ำอยู่ตรงนี้ bathtub อยู่ตรงนี้ คือทุกอย่างแบบ ถูกออกแบบให้เปลือยโล่ง มาดู amenity ของเขากันดีกว่า ซึ่งก็มีทุกอย่างที่เราต้องการ ชอบพื้น พื้นก็ยังมีความฟ้าขาว มีความลายกระเบื้องที่แบบสวยงาม ถ้าไม่ชอบแต่งตัวตรงนั้นมายืนแต่งตัวตรงนี้นี่นะคะ มุมนี้อาบน้ำได้แล้วมี outdoor shower อยู่ข้างนอกด้วยนะคะ หลายคนถาม อ้าวห้องน้ำหายไปไหน มีแต่ shower ห้องน้ำหายไปไหน ห้องน้ำอยู่นี่ เป็นห้องน้ำที่ใช้แสงจากธรรมชาติลงมา ตรงส่วนของนี้นะคะก็จะมีสระว่ายน้ำค่ะ แล้วก็เป็นเตียงนอนอาบแดด มีระแนงไม้ซึ่งแบบว่าชิลมาก แต่แล้วก็ชาวอันนี้เป็น outdoor shower นะคะ เผื่อเล่นเสร็จปุ๊บอาบน้ำตรงนี้ได้เลย ดูน้ำสิทุกคน น้ำแบบใสแจ๋วมาก ดูสิ เห็นไหมก็ฝั่งนี้เนี่ยฝั่งเป็นฝั่ง reef นะคะ ก็จะเป็นแนวปะการัง เขาบอกลงไปปุ๊บก็จะเจอปะการังได้เลย อย่าลืมว่าเราอยู่ที่บาทอลเนาะเพราะฉะนั้นใต้น้ำเนี่ยค่อนข้างสมบูรณ์อยู่แล้ว มีทั้งปลาปะการังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าอยากลงเลยอะ
ประกันท่องเที่ยวไม่มีไม่ได้จริง ๆ นะคะ
กล้อง อยู่นี่ พาสปอร์ต กระเป๋า อยู่ไหนอะ
ทริป Travel Sure จากทิพยประกันภัย คุ้มครองจริงตลอดการเดินทาง เที่ยวที่ไหนก็หายห่วง
กาญจนาหงษ์ทองชวนทุกคนออกเดินทางไปท่องเที่ยวด้วยกันค่ะ อย่างที่ทุกคนรู้กันนะคะ เราจะจัดทริปแบบนี้บ่อยๆ เช่นเดือนตุลาเนี่ยนะคะ เรามีสองทริปติดๆเลยค่ะ ไปดูแสงเหนือกันที่หมู่เกาะโลโฟเทนประเทศนอร์เวย์ค่ะ ก็บินเข้าออสโล จากนั้นไปดูแสงเหนือที่ทรอมโซซึ่งเป็นเมืองหลวงของการดูแสงเหนือเลย แล้วต่อจากนั้นเราก็เข้าไปที่เกาะโลโฟเทนนะคะ อันนี้เดินทาง สิบเจ็ดถึงยี่สิบหก ตุลาค่ะ เป็นเทศกาลของการดูแสงเหนือ เป็น season ของการดูแสงเหนือแล้วปีนี้เขาพูดเลยนะคะว่าเป็นปีที่ the best ของการล่าแสงเหนือ เพราะฉะนั้นชวนทุกคนออกเดินทางไปด้วยกันค่ะ สิบเจ็ดถึงยี่สิบหก ตุลาค่ะ อีกทริปหนึ่งค่ะ ยี่สิบเจ็ด ตุลาถึง สี่ พฤศจิกายนนะคะ ทริปนี้เป็นทริปไปย่าติงกันค่ะ ประเทศจีนไม่ต้องทำวีซ่าแล้วนะคะ คนไทยไปเที่ยวประเทศจีน เพราะฉะนั้นสบายๆเลย แล้วไปช่วงที่ week ที่เราคัดสรรแล้วว่าเป็น week ที่ใบไม้เปลี่ยนสีแบบสวยมากๆ เพราะว่าเราไปทุกครั้งเราก็จะไปช่วงสัปดาห์นี้แหละค่ะ เป็น Golden Week ทั้งอุทยานนี้ก็จะเป็นแบบสีเหลืองสีทองสวยมากๆค่ะ ก็ชวนทุกคนไปย่าติงกัน ย้ำอีกที ยี่สิบเจ็ด ตุลาถึง สี่ พฤศจิกายนนะคะก็จะไปเจอทะเลสาบห้าสี ทะเลสาบน้ำนม ทะเลสาบไข่มุก สาม ทะเลสาบที่อยู่ในเขตย่าติงที่ Amazing มากค่ะ จากนั้นนะคะช่วงต้นเดือนธันวาค่ะ ยี่สิบเก้า พฤศจิกาถึง แปด ธันวาเป็นทริป สาม สถานนะคะ อุซเบกิสถาน ทาจิกิสถาน เติร์กเมนิสถาน ใครที่สะสมประเทศพวกสถานสถานทั้งหลายไปด้วยกันกับเราค่ะ สาม สถานในทริปเดียวกันเลยนะคะ ซึ่งปกติอ่ะมันจะจัดยากมากเลย เนื่องจากว่าแต่ละประเทศมันจะมีความยากเรื่องการเข้าเรื่องอะไรอย่างนี้แต่ว่าเรารวบตึงมาให้เลยค่ะ สาม สถานเลยทั้งอุซเบย์ทาจิก แล้วก็เติร์กไปด้วยกันได้นะคะ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายนถึง แปด ธันวาคมค่ะ เป็นช่วงวันหยุด long weekend พอดีเลยช่วงนั้น วันรัฐธรรมนูญแล้วก็วันพ่อด้วย เพราะฉะนั้นไปด้วยกันค่ะ จากนั้นทริปช่วงปีใหม่นะคะ ก็จะเป็นทริปจอร์เจียค่ะ ไปเขาน์ดาวน์ด้วยกันที่ประเทศจอร์เจีย เดี๋ยววันเดินทางออกเป๊ะๆแล้วจะจะมาบอกทุกคนอีกทีนะคะว่าเป็นช่วงไหนแต่อย่างที่หลายคนรู้กันจอร์เจียเป็นประเทศอีกประเทศหนึ่งที่สวยมากมีภูเขาหิมะด้วยแล้วก็คนไทยไม่ต้องทำวีซ่าค่ะ เป็นประเทศเดียวที่คนไทยอยู่ได้ สามร้อยหกสิบห้า วันเลยนะคะ ประเทศนี้ จากนั้นค่ะ ทริปช่วงสงกรานต์เราก็จะมีจัดไปมาชูปิกชูและโบลิเวียค่ะ เป็นทริปที่เราก็ตั้งใจแบบปั้นมาตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วเนาะที่จะแบบอยากจะจัดไปกัน ก็น่าจะเป็นช่วงประมาณสงกรานต์เลยนะคะ ห้าถึงยี่สิบ เมษาค่ะ ใครอยากไป exotic ด้วยกันที่ประเทศเปรูประเทศโบลิเวียก็ไปด้วยกันไปดูลูกหลานชาวอินคา ไปดูสิ่งมหัศจรรย์ของโลกอย่างมาชูปิกชูกันค่ะ รวมถึงทะเลเกลือที่อูยูนี่ด้วย ทั้งหมดนี้ก็คือเป็นทริปการเดินทางคร่าวๆ ช่วงนี้นะคะ ที่ถ้าใครอยากไปเที่ยวกับพี่การกาญจนาหงษ์ทองนะคะ ก็ไปด้วยกันค่ะ เดี๋ยวขึ้น ไลน์ติดต่อไว้ให้นะคะ ใครจะขอโปรแกรมก็ ไลน์ Juicy Journey ได้ค่ะ หรือเบอร์โทรนี้เลยนะคะ เดี๋ยวขึ้นเบอร์โทรไว้ให้ มาปาปัวนิวกินีรอบนี้นะคะ ใช้ eSIM ของ Airalo ค่ะ Airalo ก็จะเป็น eSIM ที่ใช้ได้ สองร้อย ประเทศทั่วโลกเลย ข้อดีคือเราไม่ต้องมานั่งเปลี่ยนซิมเนาะเวลาจะใช้ใช่ไหมคะ ก็โหลดแอป Airalo มาไว้ในมือถือเราก่อน ครั้งแรกก็ลงทะเบียนก่อนเลยค่ะ แล้วก็เวลาจะไปไหนเนี่ยประเทศไหนก็ search ชื่อประเทศนั้นมา เหมือนเรามาปาปัวนิวกินีใช่ไหมเราก็จะ search ปาปัวนิวกินี มันก็จะโชว์แพ็คขึ้นมาว่า you จะเลือกแบบ หนึ่ง จี บี สาม จี บี หรืออะไรใดๆก็ตาม หรือเราก็สามารถเลือกแพ็คได้เลยว่าเราจะเอาแพ็คไหน ก็สะดวกดีค่ะ เราก็เลือก process ของการจ่ายเงินจะเลือกจ่ายวิธีไหนก็ได้ หรือคนสะดวกจะจ่ายด้วยบัตรเครดิตอะไรเงี้ยค่ะ ก็จ่ายด้วยบัตรเครดิตก็ได้เนี่ยมันก็จะมี process ขั้นตอนบอกวิธีการใช้นะว่าเราต้องไปที่โทรศัพท์เราไปที่เมนู setting พอ setting เสร็จปุ๊บก็เข้าไปที่จัดการซิมอ่าจัดการซิมมันก็จะขึ้นมาว่าเพิ่ม eSIM ไหมเราก็เพิ่ม eSIM เข้าไป จากนั้นก็สามารถใช้เป็นลงทะเบียนด้วยแบบใช้ คิว อาร์ code ก็ได้ หรือว่าจะใช้แบบ manual ก็ได้ ก็อันนี้แหละค่ะเป็น process การใช้งานของของเอ่อ eSIM ของ Airalo ก็ทำให้ทริปมาปาปัวนิวกินีก็ค่อนข้างสะดวกสบายค่ะ ออกไปข้างนอกนี่ใช้เน็ตสบายเลย สัญญาณก็โอเคนะ ไม่ได้แบบว่าโหมาปาปัวนิวกินีแล้วสัญญาณไม่มีอะไรเงี้ย อันนี้ก็โอเค อยากจะลองเปิดใจใช้ก็เข้าไปโหลดแอปของ Airalo ไว้ก่อนเลยค่ะ โอ้โห ตอนนี้ใครไปเที่ยวยุโรป อเมริกาใต้ อเมริกากลางอะไรพวกนี้หรือแม้แต่อเมริกาเนาะ คือมิจฉาชีพข่าวนี้ชุกชุมมากโดยเฉพาะในฝรั่งเศสในยุโรปอะไรพวกนี้เนาะ เอาเป็นว่าใครไปเที่ยวแล้วอยาก safe safe นะคะ วันนี้อยากแนะนำอันนี้เลยกระเป๋ากันขโมยค่ะ เป็นเป้ เป็นกระเป๋าคาดอก เป็นกระเป๋าสะพายจาก Pacsafe นะคะ เป็นแบรนด์อันดับหนึ่งจากออสเตรเลียค่ะ เป็นแบรนด์ที่ทุกคนไว้เนื้อเชื่อใจมากเรื่องการขโมยกันยังไง นี่ดูนะคะ มันมีหลายชั้น สมมุติว่าเราอันนี้เป็นแบบ ใบนี้เนี่ยเอามาเที่ยวด้วยตอนนี้เนาะ มันจะเป็นคาดอกอย่างนี้ หรือจะสะพายข้างก็ได้ค่ะอย่างนี้อ่ะหลายคนบอกว่ากันขโมยยังไงหรอ มันก็เหมือนกระเป๋าสะพายทั่วไปอ่ะเดี๋ยวทำให้ดูนะคะ สมมุติว่าคนจะตัดใช่ไหมมิจฉาชีพบางประเทศนะ อย่างบราซิลเนี่ยเขาจะมีกรรไกรมาเนาะ ตัดชุบแล้วก็กระชากไปเลย แต่อันนี้ตัดไม่ขาดนะคะ เพราะว่าข้างในเนี่ยเสริมสแตนเลสค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยตัดเข้าไปมันก็จะไม่ขาด หรือถ้าจะกรีดใช่ป่ะคะ มิจฉาชีพก็ไม่สามารถกรีดได้ค่ะ เพราะว่าข้างๆเนี่ยเป็นตาข่ายอลูมิเนียม เนี่ยเปิดให้ดูนะคะ ข้างในเนี่ยเนื้อมันจะเป็น ข้างในจะเป็นอลูมิเนียม จับไปมันจะเป็นลวดๆตะข่ายตะข่าย เพราะฉะนั้นเวลาใช้กรีดคัตเอาคัตเตอร์มากรีดหรือมีดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันก็จะกรีดไม่เข้าเนาะ อันนี้กัน ส่วนเรื่องของการล้วงค่ะ ก็ยิ่งไม่ต้องกลัว เพราะว่าอันเนี้ยซิปล็อกหลายชั้นมาก นี่ล็อกแบบ เดี๋ยวแบบ เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูนะคะว่าล็อกยังไง นี่ล็อกชั้นที่หนึ่งชั้นที่สองแล้วตีมาตรงนี้เลย สมมติว่าอย่างนี้เสร็จปุ๊บ ก็จะมาล็อกตรงนี้อีกชั้นหนึ่งเห็นไหมคะ นี่ล็อกตรงนี้อีกชั้นหนึ่งคือล็อกหลายชั้นมาก มิจฉาชีพงงพูดเลย แล้วมีช่องใส่พาสปอร์ตที่แบบแน่นหนามากนะคะ ตรงนี้ช่องใส่พาสปอร์ตจะอยู่ข้างในเห็นไหมคะ นี่ก็จะมีตรงนี้อีกทีหนึ่งหลายชั้นมาก เพราะฉะนั้นอันนี้ถึงเป็นแบบ Pacsafe เป็นกระเป๋าที่คนเดินทางจะไว้เนื้อเชื่อใจมาก หรืออย่างอันนี้ค่ะจะเป็นตัวล็อกที่ล็อกกับตัวโต๊ะได้ สมมติว่าเราวางกระเป๋าไว้แล้วเราเดินไปเข้าห้องน้ำหรืออะไรยังไง เราสามารถล็อกอันเนี้ยกับโต๊ะหรือกับที่นั่งกับอะไรได้ แต่ว่าไม่ได้มีแบบนี้อย่างเดียวนะคะ มันก็จะมีแบบนี้ด้วยสำหรับ Pacsafe แบบผู้หญิงอาจจะรู้สึกว่าฉันอยากสะพายอะไรเบาๆ ก็มีแบบนี้ด้วย แบบนี้ก็จะเป็น อย่างนี้นะคะ อาจจะบางนิดนึง แต่ก็มันก็จะเบา อันนี้ใส่ได้แค่สมมติใส่พาสปอร์ตใส่เครื่องสำอางใส่โทรศัพท์อะไรเงี้ยแล้วแขวนข้างหน้าเนาะก็ถือว่าเป็นอีกรุ่นหนึ่งที่คนชอบกัน แต่ถ้าใครบอกว่าบอกอยากใช้แค่กระเป๋าสตางค์ก็จะมีแบบนี้ค่ะ แบบกระเป๋าสตางค์ก็จะมี แบบนี้ด้วยเหมือนกัน แบบเป้ยิ่งดีเลยค่ะ ใส่โน้ตบุ๊กได้ใส่อะไรได้ แต่ว่าวันมาทริปนี้ไม่ได้เอาเป้มาเอาแบบคาดอกมาเนาะอันนี้ก็เป็นกระเป๋าสตางค์ที่แบบ Pacsafe เหมือนกันค่ะ อันนี้ห้อยได้กับกระเป๋าเกี่ยวไว้ข้างใน เวลาคนจะดึงไปก็ดึงไม่ได้ ก็ทั้งหมดนี้เป็น Pacsafe นะคะ ใครอยากเดินทางแบบ safe safe ไปกับ Pacsafe เลยค่ะ รับรองว่าสบายใจขึ้นเยอะสำหรับใครที่อยากได้ Pacsafe รุ่นต่างๆนะคะ กดเข้าไปดูได้นะคะ หรือสอบถามมาได้ที่ add ไลน์นี้เลยค่ะ Juicy Journey นะคะ หรือว่าลิงก์ที่ขึ้นไว้ให้ที่นี่ค่ะ
ทิพยประกันภัย สายการบินแอร์เอเชีย โอเอซิสปาไทยแลนด์
เดี๋ยวพามาดูอีกหนึ่ง room type นะคะ ก็เป็น Beach Pool Villa อันนี้ สอง ห้องนอนค่ะ จุดเด่นของที่พักที่นี่ หกสิบ กว่าห้อง หกสิบ กว่าวิลล่าเนี่ย คือ space ค่ะ นี่คือจุดเด่นของเขาเลย คือเขาไม่ห่วงพื้นที่เลย คือกว้างมาก อันนี้เฉพาะในส่วนของบ้านนะคะ ห้องแบบนี้บอกไปแล้วว่ามี สอง ห้องนอน เพราะฉะนั้นเหมาะเหมาะกับใคร เหมาะกับ Family ค่ะ หรือจะเป็นกลุ่มเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยก็ได้เหมือนกัน ส่วนนี้ค่ะก็เป็นส่วนของ living room ซึ่งอย่างที่บอกไป space กว้างขวางมาก สามารถเปิดประตูตรงนี้เพื่อให้แบบรับลมทะเลอะไรอย่างนี้ก็ได้ ก็เหมือนทุกห้องเนาะ ก็คือบ้านนี้ไม่ห่วงเลยค่ะ ชากาแฟ ช็อกโกแลต ต่างๆนานา แต่แต่ อันนี้นะคะ ถ้าส่งผู้ใหญ่ก็ได้สมมุติพ่อแม่นอนนี่ก็ได้ ข้างหลังค่ะ ไฮไลท์ตามมาเป็น bunk bed ก็คือลูกสองคน ลูกน้อยหอยสังนอนข้างบนสองคน ห้องพ่อแม่อยู่ไหนเชื่อมถึงกันเลยค่ะ ประตูสามารถเปิดถึงกันได้เป็นแบบ connecting ได้ ห้องน้ำหรือห้องนอนไม่รู้ใหญ่มาก พื้นที่บอกแล้วไม่ห่วงพื้นที่มาดูค่ะ ต้องแบบท่าแบบ grand opening คือ shower คือแบบบิ๊กบึ้มมาก ชอบมากเวลาสระทิ้งเหมือนแบบฝนตกอยู่อะไรอย่างเงี้ยแต่อย่างที่บอกไปนะคะ บอกอีกทีว่าห้องน้ำเขาใหญ่จริงๆเดี๋ยวขอแอบดูห้องนี้ก่อน อ่า มีนี้ด้วย และแจ็คเก็ตเด็กเห็นนะ น่ารักอ่ะ งั้นเดี๋ยวไปดูห้องนอนที่เป็น master ของพ่อแม่กันดีกว่า ก็อย่างที่บอกนะคะ ห้องจะ connect กันระหว่างห้องพ่อแม่กับลูก คือจะปิดก็ได้ หรือจะแบบเปิดไว้ไปดูลูกหน่อยซิเด็กร้องอะไรเงี้ยก็ได้เหมือนกัน ห้องน้ำก็คือทรงเดียวกันเลยค่ะ ใหญ่ตู้มเหมือนกันเลย อันนี้ใหญ่มากอีกแล้ว มีทั้ง outdoor indoor เนี่ยเลือกเอาเลยค่ะว่าจะอาบชอบอาบ แบบไหนอะไรเงี้ยค่ะ ในส่วนของห้องนอน master นะคะ ก็อย่างที่บอกเชื่อมกันใช่ไหมแล้วก็ตรงนี้ก็สามารถเป็นม่านอย่างนี้เผื่อแบบไม่อยากโดนแดดตอนเช้ารูดปิดมา ก็รูดปิดตรงนี้เป็นห้องนอน แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น ห้องรับแขกของพ่อแม่ มีห้องรับแขกสองห้องรับแขกสองห้องรับแขกสองห้องน้ำสองห้องนอน นั่งชิลดูทะเลอ่านหนังสืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตึงเนี่ยนอกจากพื้นที่ข้างในกว้างขวางดูพื้นที่ข้างหน้า สมมติกรณีเล่นน้ำทะเล หรือเล่นน้ำสระแล้วหลังจะล้างตัวก่อนก็มามุมนี้ได้แล้วค่อยเข้าห้องเนาะอันนี้ก็จะเป็นโต๊ะมุมนั่งชิลนั่งเล่นอาบแดดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มุมนี้ก็เช่นกัน เรียกว่าสระว่ายน้ำในบ้านใหญ่กว่าสระบางสระในโรงแรมบางโรงแรมอีกเนาะคือบางโรงแรมสระว่ายน้ำของโรงแรมนะยังเล็กกว่านี้เลยค่ะ หรือจะลงไปเล่นน้ำทะเลก็ไม่กี่ก้าวก็ถึงทะเลแล้วค่ะ อันนี้คือข้อดีของเป็น beach villa เนาะห้องแบบนี้นะคะที่เป็น Family เนี่ยมันจะมีทั้งแบบหนึ่งห้องนอนสองห้องนอนสามห้องนอนสี่ห้องนอนแล้วก็หกห้องนอนค่ะ ที่จะสามารถแบบเป็น resident ใหญ่ ๆ ได้เลย เรียกว่าสมมติมากันครอบครัวใหญ่เลยหกคู่อะไรอย่างเงี้ยก็สามารถจอง resident หลังใหญ่ได้สำหรับ หก ห้องนอน เพราะฉะนั้นอันนี้เป็นอีกห้องหนึ่งค่ะที่อยากจะนำเสนอใน หกสิบ กว่าวิลล่าของ Amilla Maldives อ๋อ mood ดีมาก ๆ เลยค่ะที่นี่ตรงนี้เป็น Sunset Bar นะคะ ซึ่งเปิดตั้งแต่ ห้าโมงเย็นถึง สี่ทุ่มค่ะ ก็มานั่งรอดูชิลๆดู Sunset ดูตรงนี้แบบ โอ้โห ดีมาก เพราะว่ามันเป็นอาคาร สอง ชั้น ตรงส่วนของบาร์เนี่ยค่ะ ก็จะอยู่ข้างบน ข้างล่างเป็นร้านอาหารญี่ปุ่นเนอะเป็น Japanese restaurant ข้างล่าง ข้างบนก็ดู sunset ไป ซึ่งแบบสวยงามมาก ยิ่งเอ่อวันที่พระอาทิตย์แบบเป็นใจแบบนี้เนอะก็สามารถสั่งเครื่องดื่มได้ค่ะ รวมถึงเขาก็จะมีสนง snack มาให้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ว่าไม่ได้มีแค่พวกม็อกเทลพวก juice เท่านั้นนะมีเครื่องดื่มแอลกอฮอล์อีกเต็มเลย ไม่ได้มีแค่บาร์นี้นะคะ เขามีเอ่อบาร์บาร์แล้วก็เอ่ออีกที่หนึ่งด้วย ก็จะมีหลายมุมที่สามารถนั่งชิลดู sunset ได้ แต่ว่าถ้าใครจะดูจากในวิลล่าของตัวเองก็ได้อีกเช่นกันค่ะ